สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แม่ค้ารีวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ ใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงแคคตัสนะคะ หรือว่าตกแต่งบ้านนะคะ ตกแต่งโต๊ะทำงานเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ใครเปิดร้านอาหารนะคะนำไปตั้งโต๊ะบริเวณที่ลูกค้ารับประทานอาหารนะคะ ร้านของเรานะคะสวนของเรานะคะ อยู่ที่บ้านแยงนะคะ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หมู่ 7 เกษตรสัมพันธ์ค่ะ นี้เราก็จะมีทั้งไม้อวบน้ำแล้วก็แคคตัสหลากหลายรูปแบบเลย อันนี้ถ้าเกิดลูกค้านำไปใส่กระถางนะคะ ก็จะสวยมากนะคะ สีเขาก็จะออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะลูกค้า สวยมากค่ะ นี่เดี๋ยวก็ทางร้านของเรามีบริการจำหน่ายกระถางหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเป็นพลาสติกแล้วก็ดินเผาเก๋ๆนะคะ อันนี้สวยมากลูกค้าจ๋า นี่ ใครที่ชอบนะคะ ดูในนี้อาจจะไม่สวยนะลูกค้า แต่ว่าถ้าแยกมาเป็นกระถางแล้วอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมาก เขาเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงไม่ยาก
อืม นี่เหมือนดอกบัว เหมือนไหม
เหมือนสวยด้วยนะคะ ใครที่ชอบสะสมนะคะ มาดูที่ร้านของเราได้นะคะ
อืมอันนี้เหมือนกุหลาบ เหมือนกุหลาบ
มีดินมีหินนะคะ บริการกระถางก็มีนะคะ มาที่นี่จบเลยค่ะ ลูกค้าได้นำไปปลูกเลย อันนี้สวยมากค่ะ ลูกค้าพอโตแล้วก็จะยิ่งสวยนะคะ สีเขาก็จะออก อันนี้คือแบบถ้าเกิดเอาไปลงกระถางแล้วก็เพิ่มดินนะคะ สีเขาก็จะสวยกว่านี้ อันนี้พอดีเราเพิ่งสั่งมานะคะ
สวยมาก
สวยมากค่ะลูกค้า ใครชื่นชอบแบบไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ตามเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ 0853222545 นะคะ เข้ามาจากตลาดบ้านแยงประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ เป็นทางขับมาง่ายนะคะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ยิ่งสวยนะคะ ถ้าเรานำไปแยกกระถางหรือว่าจัดเป็นสวนแบบในกระถางเล็กๆก็จะยิ่งสวยนะคะ